ทั้งหมดนี้ในราคา 2,100 บาทเป็นไปได้ไงทุกคน สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่เกาะช้างนะครับ ตั้งใจว่าจะออกเดินทางประมาณตี 5นะครับ ตอนนี้ก็ 6:05 น.นะครับ เราน่าจะไปถึงประมาณเที่ยงครับ ประมาณได้เช็คอินที่โรงแรมพอดีนะครับ ก่อนเดินทางเราสองคนต้องบอกก่อนนะครับว่าเราฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ตามมาตรการเราก็จะดูแลตัวเองนะครับ ไม่ไป ยุ่งกับคนเยอะ แต่เราก็ยังอยากไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะช้างนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอเดินทางก่อนนะครับ เจอกัน โอ้ยรถเยอะเลย ดูเด็
อืมต่อแถวค่ะต่อแถว
ถึงแล้วนะครับท่าเรือ
ถ้าเรืออะไร
เฟอร์รารี่ธรรมชาติ นี่ท่องมา
อ่าวอ่าวอ่าวธรรมชาติ
อะไร
<laughs> ท่องเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็รอเอารถขึ้นเรือนะครับ เราก็ต้องต่อแถวกับเขาแบบนี้
เออ
ยาวเลย
ออกจากบ้าน6 โมง
ออก6 โมงจากกรุงเทพถึงนี่ 11 โมง
ว้าว
แต่ยังไม่ถึงเกาะช้างนะ ต้องนั่งเรือข้ามไปอีก ค่ารถ 120 บาท แล้วก็ค่าคนคนละ
ค่าคน
80 บาท ทั้งหมดก็
280
280 บาท ตอนนี้เราจอดรถแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ลงจากรถนะครับจนกว่าเราจะถึงโรงแรมนะครับ เป็นการ save ตัวเองนะครับ จะได้ไม่ต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับโควิดนะครับผมขอนั่งในรถจนไปถึงเกาะช้างเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันที่เกาะช้างครับทุกคน เจอกันทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
สัญธิญาทรีรีสอร์ท
สัญธิญาทรีรีสอร์ทเกาะช้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา จะเข้าไปเช็คอินนะครับผม
รบกวนขอเป็นตัว แสดงวัคซีน certificate ด้วยนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องแล้วนะครับ นี่นะครับเบอร์ห้องเรา 2313นะครับ นี่เราเข้าพร้อมกันเลยนะครับทุกคน
อืม
พร้อมไหม
yes
หนึ่งลีลา
ลีลา
ไป ว้าวดูนี่คือห้องนอนของเรานะครับอ๋อ อันนี้มันจะมีเตียงเสริมด้วยนะ
อืมฮึ
นี่นะครับคือห้องนอนของเรา นี่มานี่มานี่มานี่ไฮไลท์ไฮไลท์ อันนี้คือไฮไลท์ที่เราอยากมา โอ้ย ว้าว สุดยอด สุดยอดนะทุกคน
สระส่วนตัว
ขออนุญาตถอดแมสครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในห้องกัน2คนแล้วครับนี่ครับสระ อาบน้ำส่วนตัวของเรา
มองไปเห็นวิว
ใช่
อ๋อ
ทั้งหมดนี้ในราคา
2,100 บาท
2,100 บาทเป็นไปได้ไงทุกคน เราใช้โครงการของรัฐนะครับ อะไรนะ ไทยเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อนๆอย่าลืมใช้นะ สุดยอดครับทุกคนผมขอเวลาไปอาบน้ำพักผ่อนกินเบียร์นะครับเจอกัน
พักผ่อน โอ้
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never.
นอกจากเราจะมีสระน้ำในห้องนะครับ เขาก็ยังมีสระน้ำส่วนกลางของที่นี่อีก2สระนะครับ จะเป็นสระน้ำใหญ่ ข้างๆกับห้องอาหารใหญ่กับ สระน้ำเล็กข้างๆกับห้องอาหารตอนเช้านะครับผม แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกเยอะเลยครับ เราจะมีพายเรือคายัก พาย SUP board เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปเล่นเรือคายักก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศการเล่นเรือคายักของเราจะเป็นยังไงนะครับผม นี่เป็นกิจกรรมแรกนะครับ ที่เราจะมาเล่นกันนั่นก็คือพายเรือ คายักใช่ปะเขาเรียกว่าคายักปะ
เออ
พายเรือคายัก ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ทางโรงแรมให้เราเล่นฟรีนะครับ ฟรี 30 นาทีแรกนะครับผม แต่ว่าจริงๆอ่ะ 30 นาทีอ่ะก็เหนื่อยแล้ว
<laughs>
พายอะไรเยอะแยะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่น surfboard ต่ออีก 30 นาทีนะครับ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยละขอไปพายเข้าฝั่งก่อนไม่ไหวละ
ทำไมเขาไม่เห็นเหนื่อยเลย
ฮะ
เขาไม่เห็นเหนื่อยเลย
มึงไม่พายไง
<laughs>
เหนื่อยยังไง
โหแบบหน้าโต้แดดมากทุกคน
วันนี้ ก็ต้องบอกลาแค่นี้นะครับ
เราจะ
ย้ำนะว่า2กิจกรรมเนี้ย
ฟรี
ฟรีใช่ ดีมากเลยที่
อืมสันธิญาทรีรีสอร์ท
ยอด
<laughs>
เอาครับทุกคนผมก็ขอจบกิจกรรมวันนี้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเรา2คนเริ
หิวข้าว
่มหิวข้าวแล้วก็เริ่มแสบๆน้ำทะเลแล้ว
<laughs>
โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมไปอาบน้ำกินข้าวก่อนครับ บ๊ายบาย
บา ย
สวัสดีครับ ตอนเช้า ตอนนี้เรา มากินข้าวเช้านะครับผม
สลวน
ข้าวเช้าที่โรงแรมก็ฟรีอีกเช่นเดิมนะครับผมเป็น บุฟเฟ่ต์เนาะเขาเรียกว่าบุฟเฟ่ต์ป่ะ
ใช่
เออ
บุฟเฟ่อาหารเช้า
มีของกินก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยว
เยอะเลยอ่ะ
ดูไปเรื่อยๆแล้วครับว่ามีอะไรให้กินบ้าง
ก็บรรยากาศห้องกินข้าวก็คือแบบดีมากก็แบบริมสระว่ายน้ำแล้วก็ มีเขาเรียกว่าพี่เขามาเล่นดนตรีให้ฟังด้วย
มีโชว์เล็กๆมั้ง
คือเหมือน
เล่นขิมให้ฟัง
โรงแรมที่เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นไทยแบบมากๆฝรั่งจะเยอะเป็นพิเศษเลยเขาจะมีแบบพวกแบบโชว์แบบดนตรีไทยหรือจะเป็นพวกโชว์รำอะไร
ลำไทยแต่เมื่อคืนเราไม่ได้ดูเพราะว่าเราไปกินข้าวที่อื่นนะครับเราก็เลยไม่ได้ดู
แต่ว่า <laughs> เมื่อคืนเราไม่ได้ดู
ผมไปกินข้าวก่อนดีกว่าไม่ไหวละหิวข้าว อันนี้เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วครับของผม เพราะว่าผมเหนื่อยมากแล้ว
<laughs>
อันนี้มันเป็นกิจกรรมที่เขาเพิ่งมีมาใหม่นะครับมันเป็น ลานเซิร์ฟสเก็ต สำหรับสายเซิร์ฟหรือสเก็ตบอร์ดก็ได้นะ
อือฮึ
สเก็ตบอร์ดก็เล่นได้แต่
อยู่หน้าที่พักเราเลยอันนี้เราพักตึกนี้
ใช่ นะครับตรงนี้
อ่า
ใครเซียนก็เดินลงมาเลย
นี่เอาสเก็ตมาเล่นได้นะคะมีร้านเซิร์ฟสเก็ต
ใช่เขามีให้เช่าด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่เขามีให้เช่าด้วย ขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับผม
อืม ไป
สนุกมากครับเพื่อนๆ
<laughs>
อย่าลืมมานะที่
สัญธิญาทรีรีสอร์ท
โอเคครับทั้งหมดนี่ย้ำอีกทีว่า
ฟรี
ฟรี
อ่า
โอเคครับ
จะบอกเอ้ยแต่ว่าบอกก่อนนะว่าราคานี้เป็นราคาแบบโปรโมชั่นนะต้องไปหาโปรอีกทีนะว่าทางโรงแรมเขาจะจัดโปรหรือเปล่า
ใช่ติดตามเขาได้ใน Facebook เลยนะครับเผื่อเขามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้อีกนะ
อือฮึ
สำหรับวันนี้ ไปก่อนละไม่ไหวละเหนื่อย เจอกันบ๊ายบาย
มา